สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยสภาพคัดพิเศษ หนึ่งในร้อยมาฝากสมาชิกนะครับ กับ Eco Car Nissan Almera ตัว Sportech ปี สองพันสิบห้า นะครับ เครื่อง พันสองร้อย เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์แท้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ มือเดียวป้ายแดงสวยเดิมโรงงานไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสภาพงามแบบนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณ รถสวยครบจบแน่นอนนะครับสำหรับ Eco Car รุ่นนี้กว้างนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยเยอะครับ แล้วก็ดูแลง่ายครับ อะไหล่เยอะครับสำหรับตัวนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาท บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ ภายในสวยมากๆนะครับ สภาพกริปเลยครับ คันนี้เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก เอ บี เอส Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถโดยรวมสวยสุดแล้วครับ คันนี้ไมล์แท้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Eco Car ประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจะกว้างเลยครับสำหรับ Eco Car Nissan Almera นะครับ โดยรวมรถสวยนะครับ ดูสภาพภายในเบาะนะครับ กลมๆ ตึงๆ เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจฝากไว้ด้วยนะครับ กับราคาแบบนี้นะครับ มาชมได้ครับ มือเดียวป้ายแดงเกรด A รถสวยสมบูรณ์สุดครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสีสวยเต็มสภาพภายในงามช่วงล่างเป๊ะภายนอกก็สวยครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ รถปี สองพันสิบห้า ครับ ไมล์แท้แน่นอนการันตี เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยจบครบแน่นอนนะครับ ใครกำลังหาใช้งาน เน้นเดินทางอำนวยความสะดวกไปใกล้ไปไกลไปได้ครับ ไปได้ทางบ้านนะครับ รถครอบครัว เน้นใช้งานเลยนะครับ ผ่อนก็ชิลเติมน้ำมันก็ไม่แพงดูแลก็ง่ายนะครับ สเต็ปนี้ไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้าก็มีรถประหยัดใช้งานแล้วนะครับ ดูแลกันตามอายุงานครับ โดยรวมรถคัดสวยเช็คสวยประวัติชัดไมล์น้อยแท้แบบนี้ ถูกใจโทรเจรจาโทรสอบถามคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด โทรได้เจรจาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดึกๆก็โทรได้นะครับ ถ้าผมตื่นครับก็ขายครับ เอาเป็นว่าถูกใจเน้นโทรเจรจาไว้ก่อนนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี รถสวยรถคัดรถเช็คเรียบร้อยคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คให้ครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ ตัดสินใจได้แน่นอน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ